นักร้องบางคนร้องเพี้ยนเป็นบางคำเข้าใจคำว่าร้องเพี้ยนเป็นบางคำนะเวลาร้องไปแล้วมันเหมือนคำหนึ่งมันเพี้ยนอ่ะ
ครับ
แต่จริงๆมันไม่ได้เพี้ยนโน้ตนะมันไม่ฟังดูแล้วคือถ้าคนฟังไม่เป็นเนี่ยก็จะไม่รู้หรอกว่ามันเพี้ยนแต่ถ้าคนฟัง
มันเพี้ยนพิษ
ใช่ คือมันจะเพี้ยนนิดหนึ่งสาเหตุเกิดจากเกิดจากคำคำนั้นมันไม่สุด
ครับ
คำนั้นเราเปล่งเสียง สื่อความรู้สึกมันไม่สุดมันไม่สุดอ่ะมันก็เลยฟังดูแล้วเพี้ยนอย่างเมื่อกี้เราบอก
ครับ
วอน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 คำว่าวอนคืออะไรเวลาที่ออกเราออกสังเกตไหมวอนมันไม่ออกวอน เพราะนั้นวอนวอนวอน วอนกับวอน เข้าใจแล้วเราไปร้องวอนวอนวอนเห็นไหมคำมันไม่ได้สื่อถึงคำว่าวอนสุดๆกับ
ครับ
วอนวอนวอนคือคือ นั่นแหละ
ครับ
นักร้องบางคนที่เขาร้องแล้วฟังดูแล้วเพี้ยนโน้ตเป็นบางคำเกิดจากตัวนี้ คำไหนที่มันเพี้ยนมันมักจะคือคำที่เขา สื่ออารมณ์หรือว่าสร้างคำนั้น อารมณ์มันไม่สุดมันก็เลยเพี้ยนเป็น
ครับ
คำคำ
ครับ
เข้าใจเหมือนกับที่เราร้องเมื่อกี้คือมันเพี้ยนเพราะ
ครับ
คำนั้นมันไม่สุดในเรื่องของอารมณ์ เอาใหม่
ครับ วอนท่าน วอนท่านเป่า